สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้นั้นคุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องนะครับสมบัติของวัสดุและการนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ คิดว่านักเรียนก็คงจะรู้จักในเรื่องของวัสดุกันแล้วนะครับในวัสดุชนิดต่างๆและวัสดุเหล่านั้นนะครับถ้าเราจะนำกลับมาใช้ใหม่นะครับเรานำมาใช้ทำอะไรกันได้บ้างนะครับกิจกรรมของเรามีอะไรกันบ้างวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้ศึกษาพร้อมๆกันนะครับนักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูน้ำฝนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นใบความรู้นะคะ เราจะยังอยู่ในหน่วยที่ 3 อยู่เลยค่ะ เรื่องสมบัติการดูดซับน้ำ การนำวัสดุมาผสมกัน และการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ใบความรู้นี้ค่ะ เป็นใบความรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องการนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเองค่ะ ตัวชี้วัดค่ะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ ก็จะเป็นว 2.1 ป 2/3 ว 2.1 และก็ป 2/4 นั่นเองค่ะ สาระการเรียนรู้ค่ะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ การนำวัสดุค่ะมาทำเป็นวัตถุค่ะในการใช้งานตามวัตถุประสงค์ค่ะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของวัสดุนะคะ วัสดุค่ะที่ใช้แล้วค่ะ อาจนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เช่น กระดาษค่ะ สามารถใช้แล้วค่ะ แล้วก็นำมาทำเป็นจรวดกระดาษ หรือว่าดอกไม้ประดิษฐ์ หรือว่าถุงใส่ของนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ การนำวัสดุค่ะที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ คืออะไร ก็คือการที่เรานำเอาสิ่งของค่ะที่ทิ้งแล้วนะคะ หรือไม่ต้องการใช้ค่ะนำกลับมาใช้อีกครั้งนะคะ โดยสิ่งของนั้นค่ะ อาจจะอยู่ในสภาพค่ะที่ใช้งานได้หรือใช้การไม่ได้นะคะ แล้วก็สามารถนำวัสดุค่ะ ส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ โดยวิธีการต่างๆมากมายเลยค่ะ แต่ว่าถ้ายังคงสภาพอยู่ค่ะ ก็จะเพียงทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ไม่ได้แล้วเราอาจจะนำมาซ่อมแซม หรือนำเอาวัสดุค่ะ บางส่วนมาประกอบเป็นของใช้ใหม่ได้นะคะ แต่ว่าวัสดุตรงนั้นนะคะไม่สามารถใช้งานได้อีก เราค่ะสามารถนำมาแปลสภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นการฉีก ตัด หรือว่าหลอมนั่นเองนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวอย่างการนำวัสดุค่ะที่ใช้แล้วค่ะ กลับมาใช้ใหม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างแรกค่ะจะเป็นเสื้อผ้าเก่านะคะ เสื้อผ้าเก่าที่บ้านนักเรียนเลยค่ะ สามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้เป็นอะไรได้บ้าง นี่เลยค่ะ ถุงผ้า ผ้าขี้ริ้วค่ะ กระเป๋านะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะก็จะเป็นขวดแก้วค่ะที่ใช้แล้วนะคะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ โดยทำเป็นแจกันนะคะ ล้างแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ต่อมาค่ะจะเป็นขวดหรือว่าถุงพลาสติกค่ะที่ใช้แล้วนะคะนำกลับมาทำอะไรได้บ้าง ถุงพลาสติกค่ะที่นักเรียนค่ะ ไปตลาดแล้วแม่ค้าให้ถุงพลาสติกแบบนี้มา เราสามารถเก็บแล้วก็ใส่ของอย่างอื่นได้นะคะ ก็คือนำกลับมาใช้ใหม่ ตัวอย่างต่อมาค่ะก็จะเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ รถเด็กเล่นนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะก็จะเป็นยางรถนะคะ ยางรถเก่าๆสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เช่นทำเก้าอี้ค่ะ หรือว่ากระถางต้นไม้สวยๆนั่นเองนะคะ ถังขยะก็ทำได้ค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะจะเป็นเศษไม้นะคะ หรือว่าเศษไม้เก่าๆ สามารถทำอะไรได้บ้าง นี่เลยสามารถนำมาทำเป็นกรอบรูปค่ะ ฟืนถ่านนะคะ ผนังบ้านก็ย่อมทำได้นะคะตัวอย่างต่อมานะคะจะเป็นตัวอย่างของกระดาษนะคะ กระดาษนำกลับมาใช้ยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือจรวดกระดาษนะคะ ดอกไม้กระดาษ แล้วก็ถุงกระดาษนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาจะเป็นเศษเหล็กค่ะ เหล็กสามารถทำเป็นหุ่นยนต์โชว์ค่ะ หรือว่าฝากระป๋องทำเป็นฝาขาเทียมนะคะ ของตกแต่งค่ะ นักเรียนคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าขยะของเราเนี่ยมีปริมาณมากนะคะ อยู่ที่ 74,130 ตันต่อวันนะคะ แล้วก็จะไม่สามารถค่ะจำกัดให้หมดได้นะคะ โดยขยะมูลฝอยค่ะ มีต่างๆมากมายเลย เช่น ขวดแก้ว ไม้ ถุงพลาสติก อาหารนะคะ กระดาษ ขวดพลาสติก กระป๋อง หรือว่าแบตเตอรี่นะคะ แล้วค่ะ ประโยชน์ของการนำวัสดุค่ะที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ จะมีด้วยกันอยู่ 4 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือป้องกันค่ะสิ่งแวดล้อมนะคะทำให้ไม่ต้องการใช้ของใหม่นะคะ สามารถลดการผลิตป้องกันสิ่งแวดล้อมใน ภาวะเรือนกระจกก็ได้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ อนุรักษ์พลังงานนะคะทำให้ไม่จำเป็นต้องผลิตสินค้าใหม่เพิ่ม ลดการผลิตนั่นเองนะคะ ข้อที่3ค่ะเศรษฐกิจและสังคมค่ะก็คือลดค่าใช้จ่ายค่ะด้านการผลิตนะคะด้านพลังงานด้วยข้อสุดท้ายค่ะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ค่ะสมมุติว่าเรามีขวดค่ะอยู่ที่บ้านเยอะมากเลยเราสามารถแยกค่ะว่าอันไหนคือขวดพลาสติกนะคะอันไหนคือกระดาษเราสามารถแยกตรงนี้ค่ะนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้นะคะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าช่วยในการลดการคัดแยกขยะนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะการนำวัสดุค่ะที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะคืออะไรก็คือการที่เรานำสิ่งของค่ะที่ใช้แล้วหรือว่าไม่ต้องการใช้ค่ะกลับมาใช้อีกครั้งนะคะโดยสิ่งของนั้นนะคะ อาจจะสามารถค่ะที่อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้นะคะหรือว่าเราค่ะสามารถนำส่วนใดส่วนหนึ่งค่ะของวัสดุนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะโดยผ่านวิธีการต่างๆนะคะ แต่วัสดุค่ะที่เรานำกลับมาใช้ใหม่ถ้ายังคงสภาพดีอยู่เราสามารถทำได้แค่ทำความสะอาดนะคะหรือว่านำไปซ่อมแซมหรือว่าเอาชิ้นส่วนบางส่วนค่ะนำมาประกอบเป็นของชิ้นใหม่แต่ว่าวัสดุค่ะที่เรานำกลับมาใช้ใหม่ใช้งานไม่ได้เลยเราสามารถแปรสภาพได้ไม่ว่าจะเป็นการฉีกการตัดการหลอมนั่นเองนะคะตัวอย่างค่ะอย่างเช่นเสื้อผ้าเก่าๆเราสามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าผ้าขี้ริ้วกระเป๋านะคะขวดแก้วราคาที่ใช้แล้วเราสามารถล้างค่ะแล้วทำมาเป็นแจกันนะคะล้างแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ปลูกต้นไม้ก็ปลูกได้นะคะ ขวดค่ะหรือถุงพลาสติกค่ะที่ใช้แล้วนะคะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ก็ได้ค่ะหรือว่าจะทำเป็นสิ่งของประดิษฐ์ของเล่นค่ะก็คือรถของเล่นนะคะ ยางเก่าๆค่ะทำอะไรได้บ้างนี่เลยนะคะทำเก้าอี้นะคะกระถางต้นไม้ถังขยะค่ะ เศษไม้นะคะทำอะไรได้บ้างกรอบรูปค่ะ ฟืนถ่านนะคะผนังบ้านนะคะส่วนกระดาษค่ะทำอะไรได้บ้างนี่เลยจรวดกระดาษนะคะดอกไม้กระดาษถุงกระดาษนะคะแล้วถ้าเป็นเศษเหล็กล่ะคะทำอะไรได้บ้าง หุ่นยนต์โชว์ค่ะฝากระป๋องค่ะทำเป็นขาเทียมของคนพิการนะคะของตกแต่งค่ะ แล้วประโยชน์ของการนำวัสดุค่ะนำกลับมาใช้ใหม่มีอยู่4ข้อด้วยกันค่ะข้อแรกนะคะเพื่อป้องกันค่ะสิ่งแวดล้อมนะคะ2ค่ะอนุรักษ์พลังงานนะคะ3เศรษฐกิจและสังคมค่ะและก็4ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นั่นเองนะคะ นักเรียนคะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปใบความรู้นะคะในหน่วยที่3นะคะแล้วพบกันใหม่ในหน่วยที่4ค่ะบ๊ายบายค่ะ